Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็ทุกวันพุธเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ ก็เป็นรายการที่ จะนำเอาแนวคิดเรื่อง OKR มาเล่า แล้วก็อัปเดต Personal OKR หรือ OKR ส่วนบุคคลนะครับ ยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับ Objectives and Key Results ของคุณ Paul R. Niven แล้วก็คุณเบนลามอเต้เนาะเป็นหนังสือเล่มแรกเลยที่เป็นภาษาอังกฤษที่ผมอ่านเกี่ยวกับ OKR แล้วก็เป็นเล่มที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลาย ๆ เรื่องนะครับ วันนี้มาต่อกันเลย คือมันมีคำถามนะว่าการทำ OKR เนี่ยต้องใช้ซอฟต์แวร์หรือเปล่านะครับ คุณเบนลามอเต้กับคุณพอลอาร์ไนเวนเนี่ยเขาก็เขียนหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามันมี ยี่สิบ คำถามที่เราจะต้องตอบเพื่อจะได้เช็คว่าเราควรจะใช้ซอฟต์แวร์แบบไหนหรือควรหรือไม่ควรใช้ซอฟต์แวร์นะครับ คำถามแรกเนาะเขาบอกว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันสามารถที่จะ facilitate หรือว่ารับการตั้งแบบทั้ง bottom up กับ top down ได้ทั้งคู่หรือเปล่า เพราะว่า OKR เนี่ยมันเป็นระบบ ผสม ระหว่างบนลงล่างกับล่างขึ้นบนนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดซอฟต์แวร์มันเป็นลักษณะที่บอกว่าต้องสั่งมาจากข้างบนอย่างเดียวนะครับ มันก็อาจจะเอามาใช้กับ OKR ได้ไม่ดีนะ คือจริงๆผมผมเรียนแบบนี้นะครับซอฟต์แวร์ OKR เนี่ยถ้าเกิดใคร มันเป็นซอฟต์แวร์เฉพาะ OKR โดยเฉพาะเนี่ยผมคิดว่าเขาเขาดีไซน์มาให้ตอบทั้งบนลงล่างล่างขึ้นบนอยู่แล้วละเพราะว่าเขาต้องเรียนรู้แนวคิด OKR แต่ว่าถ้ามันเป็นซอฟต์แวร์อื่นๆ ที่มันมันถูกนำมาใช้ด้วย ด้วยวัตถุประสงค์อื่นๆเนี่ย จะเอามาปรับเป็น OKR ต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับคือในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถที่จะให้มันลิงก์แบบแนวนอนได้ไหม คือจริงๆการลิงก์มันมันมันแนวตั้งมันชัดเจนอยู่แล้ว แนวตั้งคืออย่างนี้นะครับ คือ OKR ของเราเนี่ยลิงก์กับ OKR ของระดับบนหรือเปล่านะครับอันนี้ชัดเจนมันต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่า OKR ของฝ่ายตลาดจะไปลิงก์กับ OKR ของฝ่ายผลิตได้หรือหรือไม่เนี่ย ซึ่งหลายครั้ง OKR มันมันมันควรจะต้องมีการลิงก์แบบนั้นได้ด้วยเนี่ย ก็ลองดูนะครับ บางซอฟต์แวร์ทำได้ บางซอฟต์แวร์อาจจะไม่ได้ facilitate เรื่องนั้นนะครับ ถัดไปนะครับ ระบบมันโชว์หรือเปล่าว่ามันมีลิงก์ บนลงล่างล่างขึ้นบนที่ผมเล่าหรือว่าลิงก์ระหว่างฝ่ายนะครับ มันมีระบบมันมีกราฟ มันมีรูปภาพโชว์ไหมนะครับ หรืออันถัดไปนะครับเขาบอกว่าเออมันมีลักษณะของ social feature หรือเปล่า เช่นเขียนคอมเมนต์ได้ไหม สมมุติว่าหัวหน้าเห็นความก้าวหน้าของลูกน้องเนี่ยอยากให้คอมเมนต์ลูกน้อง หรือลูกน้องจะเขียนคอมเมนต์ให้หัวหน้า หรือคอมเมนต์ให้กับตัวเราเองเป็นโน้ตเนี่ยทำได้ไหม เพราะว่าบางอย่างทำได้ บางซอฟต์แวร์ก็ทำไม่ได้นะครับ ถัดไปนะครับ คือไอ้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยไอ้ตัว OKR เนี่ยมันมันเป็นลักษณะสามารถเอาไปใช้แบบถึงพนักงานแต่ละคนได้เลยไหม หรือว่าจะต้องมี license เพิ่มอันนี้ต้องดูนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการใช้ซอฟต์แวร์ก็ต้องดูว่ามัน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 มี license แบบไหน license ก็คือกฎระเบียบในการใช้แบบไหนนะครับ อันถัดไปลองเช็คดูว่าถ้าจะอัปเดตผ่าน mobile application ได้ไหมนะเดี๋ยวนี้คนใช้ phone ใช้ mobile app กันอยู่นะสามารถทำได้ไหมนะครับหรือเออเวลาเขียน Key Result เนี่ยมันมีการอัปเดตสกอร์ให้ไหมนะถ้าถ้าจำได้นะครับ Key Result เนี่ยมันก็จะมีสกอร์ศูนย์ถึงหนึ่งอะไรเงี้ยในซอฟต์แวร์ตรงนั้นเนี่ยมันสามารถจะอัปเดตได้ไหมนะครับหรืออีกอันนึงนะครับ ระบบมันสามารถ print report ออกมาได้ไหมว่าเออคนนี้ OKR เป็นยังไงนะครับหรือว่าลิงก์อะไรกับใครยังไงนะครับมันสามารถจะ print แบบนั้นออกมาได้ไหม หรือมันมีลักษณะของ dashboard ไหมคือกดเข้าไปดูง่ายๆ มันเป็น summary ว่าเอา OKR ของฝ่ายนี้ตอนนี้ใครทำอะไรไปถึงไหนแล้วบ้าง มันมีลักษณะ dashboard แบบนั้นไหมนะครับหรือมันมีฟีเจอร์อื่นไหมที่จะเขียนเข้าไปได้ใน Key Result หรือว่าจะทำยังไงให้มัน Key Result วัดได้ หรือมันมี time frame ใส่เข้าไปได้ไหมสามเดือน หก เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือมันมี service ในการสอนไหมในการโค้ชไหมนะครับ ถ้าซอฟต์แวร์เขาเอามาใช้เนี่ยคนจะใช้ได้เป็นได้ง่ายหรือเปล่านะครับเอ่อ Key Result ในหนังสือเล่มนี้ถ้าใครจำได้นะครับ ประเภทของ Key Result มันมีตั้งแต่ baseline metric positive target metric negative target metric threshold target metric แล้วก็ milestone ผมผมรีวิวไปสั้นๆ แล้วเมื่อสักสัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์ก่อนนะครับ ลองไปฟังได้หรือว่าไปซื้อหนังสืออ่านได้นะครับคำถามคือซอฟต์แวร์มันสามารถจะตั้ง Key Result ได้หลากหลายรูปแบบแบบนั้นไหมนะครับ อีกอันนึงคือมันมี draft mode ไหมนะ draft mode ก็คือ user เนี่ยใส่ OKR แต่ว่ายังยังไม่ต้องการให้คนอื่นเห็น ให้ลองเขียนดูก่อนอย่างเงี้ยมีไหมบางซอฟต์แวร์ก็มีบางซอฟต์แวร์ก็ไม่มีนะครับ หรือมันมีระระบบเขาเรียก เอส เอส โอ นะครับ Single Sign On ไหมนะครับ คือ Password อะไรทุกอย่างมันลิงก์กันแบบง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งจำอะไรแบบนี้มันมีระบบแบบนั้นไหมนะครับ หรือระบบการ Record Data นะครับ คือมันมี Data Integration ไหม คือหลายคนเนี่ยอาจจะใช้กับซอฟต์แวร์อื่นได้ไหม Database อื่นได้ไหมยังมีระบบ ซี อาร์ เอ็ม อยู่ ระบบบัญชีอยู่ ระบบ บี ไอ Business Intelligence อยู่ต่างๆ เนี่ย มันสามารถที่จะเอามาลิงก์เป็นเป็นตัววัดของเราได้เลยไหมซอฟต์แวร์มันซอฟต์แวร์ OKR ที่เราจะจัดการเนี่ย มันสามารถดึงข้อมูลแบบนั้นได้ไหมนะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากที่จะเพิ่มลดจำนวนพนักงานเนี่ย มันมันยากไหม มันเพิ่มได้เลยไหม หรือว่าจะต้องไปขอ technical support หรือการช่วยเหลือจาก software vendor นะ ก็คือคนเจ้าของคน ขายซอฟต์แวร์เนี่ยต้องต้องยุ่งยากไหมนะครับ หรือมันมีระบบ record ว่าแต่ก่อนสมมุติย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วเขา record เก็บไว้ไหมนะครับ เราอยากที่จะเช็ค OKR ของไตรมาสนี้เทียบกับไตรมาสที่แล้วอย่างนี้ทำได้ไหม หรือถ้าถ้ามองในตัวของ progress ในระหว่างไตรมาสเนี่ยมันมันมีให้เห็นไหมนะครับ ว่าออตอนนี้ทำไป สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ สาม วันก่อน ตอนนี้เป็น สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ นะครับ หรือถ้าเกิดอลองดูในในแต่ละคนเนี่ยจะจะมี ระบบ reporting ว่าเฮ้ยคนนี้ on track คนนี้ behind เป็นสีแดง on track เป็นสีเขียว อะไรแบบนี้ เช็คไหมนะมัน alert ขึ้นมาไหมทำให้เราเห็นไหมว่าเรา late ไม่ late นะครับ หรือแม้กระทั่งมีลักษณะของ gamification ไหม gamification คืออาจจะเป็นแต้มมีสกอร์มี ranking มีอะไรที่ทำให้กระตุ้นทำให้คนอยากทำ OKR มากขึ้นนะผมไม่ได้บอกว่าทุกข้อที่ผมพูดมาเนี่ยซอฟต์แวร์ต้องมีหมดนะ คือมันก็มีความซับซ้อนยิ่งมีเยอะมันก็มีความซับซ้อนนะครับแต่บางอย่างมันก็ต้องตอบตัวเราเราอยากได้หรือเปล่า ถ้าเราอยากได้มันก็ต้องไปดูซอฟต์แวร์ที่มันมี ถ้าเราไม่อยากได้ก็มันก็จะ plain มันก็จะ simple ขึ้น มันก็ดีในแง่ที่ว่าไม่ต้องมาเรียนรู้กันเยอะ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเกิดมันไม่มีฟีเจอร์นั้นถ้าเราอยากได้มันก็มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ ไหนๆพูดตรงนี้แล้วขอประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับผมมีผมมีซอฟต์แวร์ OKR นะ มีคนเคยถามผม แม้กระทั่งบรรยายเนี่ย ถ้าถามผมนะมีคนถามนะ บอกว่าอาจารย์แนะนำซอฟต์แวร์ OKR ไหม ผมจะตอบตามตรงว่าท่านดู requirement นั่นก่อนนะ ว่าท่านมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน ผมก็บอกบอกแบบบางบางที่ผมไม่บอกด้วยซ้ำว่าผมมีอ่ะ นะครับ คือเขียนลงกระดาษก็ได้ เขียนลงใน Excel ก็ได้ ทำเป็น Google Spreadsheet ออนไลน์ก็ได้ ซอฟต์แวร์ OKR ที่ผมมีก็ก็ลองไปศึกษาได้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ชื่อชื่อซอฟต์แวร์ชื่อ Z-Score เข้าไปในเพจอันนี้ก็ได้นะครับ Z E E Z C O R E นะครับ inbox เข้าไปเดี๋ยวจะมี คนดูแลให้ผมผมอาจจะไม่ได้ตอบเองนะครับ แต่ว่าก็ก็ศึกษาได้ผมผมสร้างมาใช้เวลานานพอสมควรทีเดียวโหกว่าจะหาโปรแกรมเมอร์กว่าจะนู่นนี่นะแต่มันฟังก์ชันนะครับ มีองค์กรใช้อยู่จริงๆในปัจจุบันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อ่ะมาถึงบทที่ หกนะหนังสือเล่มนี้บอก making OKR sustainable คือจะทำยังไงให้ OKR เนี่ยมันอยู่อย่างยั่งยืนนะครับ เขาก็แนะนำบอกอย่าคิดว่า OKR เป็นโปรเจกต์ คือถ้าคิดว่าเป็นโปรเจกต์มันจะมีวันเริ่มวันสิ้นสุด การออกแบบ OKR อาจจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จ แต่มันไม่ใช่เสร็จแล้วเสร็จเลยนะ มันต้องนำไปใช้ ต้องต้องทำตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่ามันคือกระบวนการ แล้วมันจะต้องทำตลอด ก็ต้องรู้ว่าใครต้องทำอะไรนะครับ ระวังเรื่องของการเอาไปใช้ในการประเมินผล อันเนี้ยคือคือคือหลายที่เลยนะครับ ที่สนใจ OKR เนี่ย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีเวลาอ่านเรื่องนี้เยอะนัก หรือว่าฟังเรื่องนี้เยอะนักเนี่ย ชอบหรือว่าอาจจะมีความเข้าใจผิดว่า OKR มันเป็นเครื่องมือไปแทน เค พี ไอ เค พี ไอ มันไม่ดี มันเอาไปใช้ประเมินแล้วไม่ยุติธรรม มันถูกบังคับ เอา OKR ดีกว่า ไม่ใช่นะครับ ถ้า เค พี ไอ ไม่ดีก็ต้องแก้ที่ เค พี ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย OKR ไม่ใช่เครื่องมือนั้น ผมไม่ได้บอกว่าห้ามประเมิน ประเมินก็ประเมินไป ระบบประเมินขึ้นเงินเดือนก็ทำไปนะครับ คราวนี้เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราไปใช้ล่ะ เอาไปใช้คนก็ไม่กล้าตั้ง OKR ท้าทายจริงไหมฮะ คือคือมันก็ธรรมชาติอยู่แล้วอะคือถ้าเกิดสมมุติว่าผมบอกให้ทุกคนตั้ง OKR แต่ว่าถ้าทำไม่ถึงเนี่ย ผมไม่ให้เงินเดือนขึ้นนะ ใครจะไปตั้งท้าทาย ถ้าตั้งท้าทายตัวเองก็ไม่ถึง ก็ตั้งง่ายๆเรียก sandbag เผื่อไว้ก่อน แต่ก็มาบอกผมแหละว่าอุ้ยยากแล้วยากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าอย่าไปใช้อย่าไปลิงก์กับการประเมิน คราวนี้ถ้าจะเอาไปเกี่ยวข้องกับเวลาจะเรียกว่าเป็น performance review performance review ไม่ได้แปลว่าให้เกรดขึ้นเงินเดือนอย่างเดียว แต่ว่าเป็นการให้ feedback กับพนักงานอันนี้อาจจะทำได้นะ ก็อาจจะเป็นคำถามที่มันอาจจะมีหลากหลายคำถามนะ แต่คำถามที่เกี่ยวกับ OKR เนี่ย ก็ลองถามเขาว่า เออ ที่คุณทำงานเนี่ยนะ คุณเข้าใจ company OKR ไหม priority ของ OKR เป็นยังไงนะครับ แล้วใน priority นั้นเนี่ย คุณงานที่คุณทำเนี่ย มันไปช่วย key result ตรงไหนบ้างไหมนะครับ หรือถ้าในองค์กรเห็นภาพแล้วในทีมล่ะ คุณรู้จัก OKR ของทีมไหมหรือคุณช่วย OKR ของทีมในในเรื่องไหนยังไงนะครับ ในไตรมาสที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าเทียบกับไตรมาสปัจจุบันอย่างเงี้ย ถามเป็นลักษณะแบบนี้แต่ไม่ใช่ไปวัดว่าใครจะได้ขึ้นเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทำได้ตาม OKR ใครไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเพราะไม่ได้ทำได้ตาม OKR ซึ่งถ้าทำแบบนั้นก็อย่างที่เล่าให้ฟังคนก็จะ sandbag คนก็จะไม่กล้าทำอะไรท้าทาย คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็เขาก็มีการบอก pro and con นะ ถ้าจะลิงก์จริงๆ ไปลิงก์กับไอ้ผลตอบแทนเนี่ย คือเขาก็บอกว่า pro นะที่มันเป็นประโยชน์คือเวลาเลยที่ลิงก์ผลตอบแทนเนี่ยคนก็จะแบบชัดเจนมาก ลุยกันเต็มที่ เพราะว่าอยากได้ตังค์ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่ามันชัดเจนโปร่งใสนะแฟร์ถ้าใครทำได้มันยากก็ก็เต็มที่แล้วก็มันไม่ต้องมี สอง ระบบอะ่ะง่ายๆเหมือนเดิมอะ่ะเหมือนคล้ายๆ เค พี ไอ อ่ะก็ก็ถ้าทำได้ก็ได้เลย แต่ว่า cons ก็คือผลผลเสีย ซึ่งส่วนตัวนี้ผมผมเน้นว่าเป็นความเห็นส่วนตัวผมก็คือมันเกิด sandbag แน่นอน sandbag คือไม่มีใครกล้าตั้งท้าทายนะครับ แล้วบางคนก็พยายามจะไปตั้งอะไรที่มันเป็นกิจกรรม เพราะว่าไปตั้งที่ result เนี่ยมัน control ไม่ได้ไง แทนที่จะบอกยอดขายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะบอกว่าไปหาลูกค้า ห้า ครั้ง หาลูกค้า ห้า ครั้งในฉันทำได้แน่ๆ มันก็จะกลายเป็นกิจกรรมนะครับ หรือบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Impact ที่องค์กรต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากที่จะทำอะไรที่มันง่ายๆ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ที่เป็นสิ่งที่องค์กรอยากได้ ยิ่งองค์กรอยากได้อะไรใหม่ๆเนี่ยใครจะไปกล้าครับ เพราะว่ามันโดนประเมินถูกลิงก์ฮะนั้นถ้าถ้าถามผมส่วนตัวผมไม่แนะนำเลย แล้วก็จริงๆหนังสือหลายๆเล่มก็บอกคล้ายๆกันว่าไม่แนะนำให้เอา OKR ไปลิงก์กับผลตอบแทนทางการเงินนะครับ คราวนี้มาถึงอีก issue หนึ่งเขาบอกว่าเป็น issue สิบ เรื่องที่เรามักจะเจอนะครับ เอาอันแรกก็คือก่อนที่จะสร้าง OKR อย่างแรกที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้คือทำไมเราถึงใช้ OKR ถ้าตอบตรงนี้ไม่ได้ยังไม่ต้อง จริงๆคนที่เข้ามาในโครงการ OKR Consulting Project ซึ่งตอนนี้อัปเดตเดี๋ยวอัปเดตตอนท้ายกันละคนที่เข้ามาใน OKR Consulting Project ทุกคนเนี่ยผมจะถามคำถามนี้ก่อนเลยนะว่าท่านเอาไปใช้ทำอะไรนะครับเพราะมันจะได้ชัดเจน แล้วแล้วทุกทุกคนทุกองค์กรที่เข้ามาเนี่ยน่าจะต้องมาพูดคุยกับผม ไม่ใช่น่าจะทุกทุกองค์กรต้องคุยกับก็คุยกันก่อน เพราะสิ่งที่ผมไม่อยากได้เลยคือท่านเอา OKR ไปใช้แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ผมกำลังที่จะโปรโมทกำลังที่จะบอกอย่างเช่นท่านท่านจะเอาไปใช้ประเมินพนักงานเนี่ยผมจะบอกว่าอย่าเลย ถ้าท่านบอกอยากใช้จริงๆ ก็ไม่เป็นไรท่านก็ใช้ได้ แต่ว่าอย่าอย่าอยู่ในโครงการนี้เลย เพราะว่าผมจะบอกตลอดทางว่าไม่ควรใช้ มันก็จะไปขัดกับความตั้งใจของท่านนะเนาะแล้วผมจะบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมไม่ควรนะครับ แต่ถ้าท่านอยากใช้เพราะเป็นองค์กรท่านเนี่ยผมก็ว่าท่านไม่ได้หรอก ท่านอาจจะใช้แล้ว work ก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าโครงการนี้มันไม่ผมไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้พูดคุย เพราะฉะนั้นตอบตัวเองให้ได้นะครับ อย่างแรกว่าทำไมถึงอยากใช้ อันที่สอง Executive ต้องเอาด้วย ผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ ต้องเข้าใจและต้องรู้ต้องเอาด้วย จริงๆ ทุกองค์กรที่คุยกับผมส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บริหารระดับสูง อาจจะไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งอาจจะเป็นเบอร์สอง แต่ว่าผมก็จะบอกว่าไปคุยกับเบอร์หนึ่งให้รู้เรื่องนะว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ อันถัดไปคือต้อง train นะ อย่างในในกิจกรรมหนึ่งที่อยู่ใน scope ของ OKR Consulting Project ที่ผมทำเนี่ย ก็จะมีการ train พนักงานทุกคนนะครับ แล้วองค์กรที่ใช้ OKR ต้องมีกลยุทธ์นะ ต้องมีทิศทางนะ ไม่ใช่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดียังไง อย่างนั้นนะอาจจะยังไม่ไม่พร้อมที่จะใช้ OKR พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ issue ถัดมาคือเรื่องของการสร้าง อันนี้คือก่อนก่อนใช้นะ การสร้างก็ระวังเรื่อง objective ต้องเขียนให้เป็น qualitative นะครับ ถ้าท่านเขียนเป็น Quantitative quantitative คือเชิงปริมาณเนี่ยมันจะเป็น key result ไปนะครับ มันไม่ใช่ objective นะครับ เพราะนั้น objective เนี่ยมันมีเพื่อที่จะ inspire คน ยังไม่ต้องใส่ตัวเลขตัวเลขเข้ามา เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับ key result นะครับเขาบอก numbers come later นะครับ ระวังเรื่อง top down OKR เพราะว่าบางคนบางองค์กรเนี่ยสั่ง OKR ทั้งองค์กรเลย ใครต้องทำอะไรเดี๋ยวออกแบบให้หมดเลยนะครับ ระวังเรื่องปัญหาของ Key Result ไม่ว่าจะมีเยอะไปบางคนก็ยัดทุกอย่างเข้ามานะครับ หรือมีแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ตอบโจทย์ Objective ไม่ได้ตอบโจทย์องค์กรนะครับ หรือเอาแต่กิจกรรมถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี Result นะครับ แล้วก็ตรวจดูเรื่องวิธีการให้คะแนนนะครับ จะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่นะครับ ในหนังสือนี้ก็บอกว่าเป็น ศูนย์ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็เป็นเป็นขั้นๆก็แล้วแต่ ถัดไปหลังจากที่เราออกแบบ OKR เสร็จแล้วนะครับ ระวัง set it and forget it in syndrome set it and forget it ก็คือตั้งแล้วลืมเลย เพราะนั้นเนี่ยต้องมีการอัปเดตกันอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ระวังเรื่อง alignment ว่ามันยังสอดคล้องเชื่อมโยงกันหรือเปล่านะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่เขาเป็นการเตือนก็คือ ระวังการ implement OKR นะครับ เขาก็แนะนำว่าถ้าเราไม่มีประสบการณ์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็จะช่วยท่านได้นะครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ต้องมีประสบการณ์ในการ implement OKR ในองค์กรนะครับ แล้วก็มี skill หลากหลายนะครับ รู้จักในการถ่ายทอดความรู้เรื่อง OKR แล้วก็เหมาะกับวัฒนธรรมขององค์กรนะครับ อันนั้นคือบทที่ หก นะ ก็จะเรียกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวนะ ยังเหลืออีกบทหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์คือเขาพูดถึง case study ในการใช้ OKR เดี๋ยวจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ มาถึง part ที่สองนะ part ที่ สอง เป็น personal OKR ของผมเองนะครับ ก็พูดทุกสัปดาห์ว่าที่จัดมาเพื่อที่จะ ให้กระตุ้นให้ท่านลองทำของท่านเองด้วยนะครับ อตอนนี้ ไป week ที่ สิบ ของไตรมาสที่สองนะเกือบครึ่งปีแล้วนะครับ เกือบครึ่งปีแล้ว จริงๆถ้าใครไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ เอาไตเอาครึ่งปีหลังนี่เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมก็ได้นะครับ อ่ะ Objective ที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมให้ครบ หกสิบ เล่ม สะสมคือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สอง ตอนนี้ หกสิบสี่ เรียบร้อย ทะลุสบายนะครับ Objective หนึ่งจุดสอง อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ครบ ยี่สิบหก เล่ม ยังอยู่ที่ สิบห้า เล่ม ตอนนี้อ่านพร้อมๆกันอยู่ประมาณ สี่ห้า เล่มนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์คือหนังสือจริงๆมันคล้ายๆกันคือมันจบมันจะจบพร้อมๆกันโดยเฉพาะภาษาอังกฤษมันใช้เวลานานกว่าภาษาไทยนะครับ ตอนนี้พยายาม shift mode ตัวเองอ่านภาษาอังกฤษซะเยอะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้น่าจะอังกฤษล้วนๆนะ สี่ห้า เล่มเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูว่ามันจะจบแล้วมันจะได้ on track หรือเปล่านะครับ แต่คงยากนะเหลืออีกสามสัปดาห์เนี่ยจะให้ได้ยี่สิบหกเล่มคงยาก คือมันขาดตั้งสิบเอ็ดเล่มนะครับ อันที่ หนึ่งจุดสาม ส่ง paper ไป journal สาม paper ยังคงที่อยู่ที่หนึ่ง paper ตัดเกรดเสร็จหมดแล้ว สาม วิชากำลังจะส่งเกรดแล้วก็ทำเอกสารเล็กน้อย แล้วก็จะลุยเขียน paper แล้วล่ะครับ Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง ตีพิมพ์หนังสือ สอง เล่ม คือเล่มแรก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เล่มที่ สอง ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สอง เล่มในไตรมาสนี้คงยากเหมือนกัน คงยากเหมือนกัน แต่ว่าก็ยัง go on ทำต่อนะครับ Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ สองหมื่นห้าพัน ดาวน์โหลดต่อวัน สัปดาห์ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดาวน์โหลดต่อวัน เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วคือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดาวน์โหลดต่อวันนะครับ ก็แวะมาขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กรุณาติดตาม กรุณาแชร์ กรุณาฟังนะครับ เอ่อ Objective ชุดสุดท้าย ชุดที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result สามจุดหนึ่ง คือวิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สอง ก็คือกลางปีเนี่ยหกร้อยกิโลเมตร ทำไปได้ สามร้อยสามสิบ เองครับ ก็พยายามอยู่ พยายามอยู่ ตอนนี้พยายามวิ่งถี่ขึ้นนะครับ Key Result สามจุดสอง มีน้ำหนักตัว เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ยัง ยัง ยังคงอยู่กับเทศกาลทุเรียนนะครับ คือชอบเป็นคนชอบทุเรียนมากมากแบบมาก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  ก็ยอมครับ <laughs> กินกินเยอะจริงๆนะครับ สาม เอ่อ แปดสิบเอ็ดจุดหก นะ แปดสิบเอ็ดจุดหก ก็ถือว่าเยอะนะ ก็เพิ่มจากสัปดาห์ที่แล้วอีกนะ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ แต่ไม่ ไม่ถึงพีคนะ เอ่อ ปีนี้ พีคอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ไตรมาสนี้นะ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วของปีด้วย เดี๋ยวต้องเอาลงหมดทุเรียนเมื่อไหร่คงได้ลงแหละนะครับ แล้วก็ Key Result สามจุดสาม เวลาอยู่กับครอบครัวสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สอง ให้ได้ ห้าสิบ วัน ทะลุไปแล้วอยู่ที่ ห้าสิบสอง วันนะครับ ก็บางข้อทำได้บางข้อก็ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อ มีเรื่องมาอัปเดต สอง เรื่องนะครับ สุดท้าย หนึ่ง คือรายการ โครงการ OKR Consulting Project ตอนนี้จาก หก บริษัทที่เปิดรับตอนนี้ confirm ไปแล้ว เอ่อ สี่ มีแนวโน้มน่าจะเป็น ห้า ด้วย เพราะว่าเหลือการประชุมครั้งหนึ่งคิดว่าถ้าถ้าคุยแบบเข้าใจกันว่าวัตถุประสงค์ตรงกันก็น่าจะเป็น ห้า เอ่อ ที่ หก เนี่ยมีอยู่ประมาณ สามสี่ แห่งที่กำลังคุยอยู่ แต่ว่า เอ่อ ก็ ก็ประมาณ หกอะครับ คือ คือสุดท้ายเท่าไหร่ก็เท่านั้น เพื่อ เพื่อใครยังสนใจก็บอกไว้ก่อนล่วงหน้า เพราะว่าถ้าปิดตรงนี้อยู่แล้วก็โอกาสที่จะรับอีกทีก็คงปลายปี คิดว่านะ คิดว่า ก็ก็ถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้การันตีว่าจะยังไง หรือบางคนบางทีอาจจะมีแค่ ห้า ก็ได้ ถ้ามีแค่ ห้า ก็เริ่ม ห้า ก็ได้ ก็ก็ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์อ่าไม่มีปัญหานะเพียงแต่ว่าถ้ามัน หก แล้วเนี่ยที่ที่ เจ็ดเนี่ยจะจะลำบากนิดนึงละเพราะว่าจะเริ่มสำหรับโครงการ บริษัทเดียวมันอาจจะไม่มี economy of scale อ่ะคือพูดง่ายๆว่ามันมันมันจะไม่ไม่ work นะครับ มันก็คงต้องรอให้มันครบ หก อีกทีหนึ่งนะ ประชาสัมพันธ์อันที่สองนะครับ มีคอร์สออนไลน์ที่วันนี้มีคน inbox มาหาผมเยอะแยะเลย ก็เพิ่งทราบนะครับของ Cariber นะครับ Cariber สะกด C A R I B E R นะ Cariber เนี่ยให้ผมไปสอน Personal OKR นะครับของ Cariber ซึ่งเว็บเขาเนี่ยจริงๆเป็นศิษย์เก่า บี บี เอ ที่ธรรมศาสตร์เองนะครับ เป็นลูกศิษย์แหละที่เป็น founder นะครับ คือมันคล้ายๆ the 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 Master Class นะใครใครเคยรู้จักไหมฮะ คือเหมือนสมัคร Subscribe รายปีแล้วเราเรียนได้ทุกคอร์สที่อยู่ในนั้นเนี่ยเข้าไปเรียนได้หมดเลยนะครับ ก็จ่ายเป็นรายปีนะเพื่อใครสนใจอยากเรียน Personal OKR เข้าไป Subscribe แต่ว่ามันไม่ได้เฉพาะคอร์สผมนะ พอเข้าไปเจอคุณแท็บรวิทย์คุณโอ้หลายคนเลยครับที่เป็นผู้สอนที่เยี่ยมๆนะครับ เป็นผู้บริหารองค์กร คุณกระทิง คุณ เอ่อคุณต้องกวีวุฒิอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยครับ ลองลองเข้าไปดูเว็บของเขาก่อนก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.